สนับสนุนโดย
ลูเซนสตูดิโอ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับเซียนหมูปิ้ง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 นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเกมนี้เลยฮะที่ เรียกได้ว่า fever มากๆในประเทศไทยเลยนะครับเป็นช่วงที่แบบฮิตกันเลยทีเดียวที่ทุกคนต้องเล่นแน่นอนนะครับลองมาจากเกมอื่นๆที่แบบดังเป็นพวกคุกกี้รันอะไรเงี้ยนี่ก็คือเกมเศรษฐีนั่นเองครับที่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่นะครับเรียกได้ว่ายังฮิตกันอยู่เลยทีเดียวนะฮะแต่ว่า ตอนนี้มันก็มี patch ใหม่ๆมา มันทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น ก็คือทำให้รู้สึกว่าเกมมันมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แบบมันดูมีอะไรน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ย คือจากแต่ก่อนที่เราแบบว่ารู้สึกเหมือนตันกับเกมนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันก็มี อัปเดตอะไรขึ้นมาใหม่มากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบใหม่ ลูกเต๋าลูกใหม่ แล้วก็การ์ดใบใหม่นะฮะนี่ฮะ อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือการ์ด class S นะฮะ สำหรับผมแล้วก็นี่เลยครับมาริอาโน่ครับสำหรับตัวการ์ดตัวนี้นะฮะคือถามว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้บอกเลยเดียวครับคือมันควบคุมลูกเต๋าได้ควบคุมลูกเต๋าได้นะฮะแต่ว่าการ์ดตัวอื่นก็จะมีดีไปเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเข้ามาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับการ์ด class S นะฮะว่าใครๆหลายๆคนเนี่ยว่าเฮ้ยมันได้มายังไงนะครับก็นี่เลยครับเพิ่มการ์ดนี่เองฮะ เข้ามาก็นี่เลยครับ ซื้อครับใช้เพชรซื้อนะฮะเติมตังค์นะฮะเอาเพชร ผมซื้ออันนี้นะครับแต่ว่าซึ่งตอนนี้ก็คือผมกดไปหมดแล้วนะฮะเรียกว่าถลุงกันหมดเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ class S มานะครับ การ class S อ่ะมันเพิ่มยากเลเวลเพราะฉะนั้นเลเวลเพิ่มยากมากนะฮะก็ต้องใช้การ์ดหลายๆใบหน่อย เรามาดูส่วนลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋าที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมก็มาเลยครับลูกแรกครับมันตอนนี้มีลูกเต๋าเข้ามาใหม่ก็จะเป็นลูกเต๋าหลากสีนะครับเป็นลูกเต๋า rainbow นะฮะแล้วก็ลูกเต๋าอวกาศนะครับและที่ล่าสุดเลยนะครับแพงที่สุดเลยนะครับก็คือลูกเต๋า LED นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราทอยให้ดูดีกว่า นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า แม่ 4D เลยทีเดียวนะฮะอ๋อเป็นแบบ ทอยมาแล้วแบบนี่เป็นไงครับไฮโซไหม ไฮโซนะ แล้วก็อันนี้นะฮะ ลูกเต๋าอวกาศนะครับ ลูกเต๋าอวกาศมาพร้อมกับด่านอวกาศนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นลูกเต๋าใหม่ๆใช่ไหมอันนี้ก็ราคาเพชรมันอยู่ที่220ก็คือจะแพงกว่าอันอื่นใช้เพชร220เพชรนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งดีกว่าเรามาดูจี้เครื่องรางอันนี้ก็มาใหม่เหมือนกัน ก็จี้ก็คือเปิดนี่ครับสุ่มเครื่องรางอย่างนี้นะ นี่ครับจับแบบพรีเมียมนะครับหรือจะจับแบบปกติก็ได้แต่ว่าถ้าจับแบบพรีเมียมเนี่ยมันจะได้ S ด้วย ซึ่งมันก็ต้องดีกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็กดเปิดไปนะครับปุ๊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 บ ปุ๊บเนี่ยได้ B ตลอดอะกูได้ B ตลอดอะ แล้วก็มีของก็มารวมกันนะครับ วิธีการอัปเกรดมันก็ใส่อุปกรณ์ไปครับ ว่าเราจะบวกยังไงนะฮะ บอกเลยตรงๆ 20% เนี่ยแม่งไม่มีทางติดหรอก ยากมากขนาด 50% ยังติดยากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตีแบบ 20 นี่อย่างเงี้ย 100% ซึ่งมันก็ใช้การ์ดดีๆกับการ์ดดีๆตีรวมกันอ่ะ เดี๋ยวผมตีโชว์ก่อน เอาอันไหนดีอ่ะ มันเต็มหมดแล้วอ่ะ เอาอันนี้แล้วกันนะ นี่เอาปืนเอเลี่ยน กับเครื่องบินเนาะ ใช้เงิน 9,000 เวลาตีนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตีฟึบปึ้งปึ้งปึ้งรวมฟิง นี่ก็เป็นบวก2นะครับ ถามว่ามันบวกเพื่ออะไรนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสมากขึ้นในการที่จะได้สำเร็จของต่างๆนะครับ อย่างเช่นปืนอันนี้ก็คือโอกาส 81% ที่จะชนะเกมล่าเอเลี่ยน เอ้ย เกมล่าเอเลี่ยนคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เกมในอวกาศนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดู เดี๋ยวผมอธิบายนี้ก่อนนิดนึงนะฮะ เรื่องการ์ดนะครับ ก็อันนี้ มีโอกาสที่จะ ทำให้ ได้โอกาสการ์ดทองคือ ใบนี้ก็คือเวลาเปิดมาโอกาสที่จะได้การ์ดทองเนี่ย รู้ใช่ป่ะการ์ดทองคืออะไรก็คือ เวลาเราตกไปที่วัดดวงอ่ะเสี่ยงดวงอ่ะการ์ดก็จะเพิ่มมาเอ้ยจะเป็นการ์ดทองจะเป็นการ์ดที่ดีทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างเช่นแบบได้เครื่องบินอะไรเงี้ยที่เป็นเครื่องบินนะครับ หรือ แลกเมืองอะไรอย่างเงี้ย การ์ดดีๆทั้งนั้นเลย นะฮะ เฟสเด้งอีกรัวๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ต้องมีจริงๆนะครับ โอกาสได้รับการยกเว้นในการค่าผ่านทาง 55% เมื่อเดินไปตกเมืองของคนแรกคนอื่นคนครั้งแรกนะฮะ เนี่ยคุณเล่นไปใช่ปะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือตกไปตรงนั้นปุ๊บ ก็จะไม่เสียค่าผ่านทาง แต่ว่า ถ้าเราโชคดีหน่อยเนี่ย เราเล่นไปหลายๆรอบแล้วเรายังไม่ตกบ้านใครเราไปตกบ้านราคาแพงอ่ะ มันเหมือนได้การ์ดนางฟ้าเลยแบบไม่ต้องเสียค่าผ่านทางเลยสักอย่างเดียว แต่ผมจะเล่นแบบ first class นะฮะ เดี๋ยวผมสร้างห้องนะครับ แข่งเดี่ยวแบบขอลองตัวตัวนะครับ อันนี้ผมเล่นด่านอวกาศนะฮะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
มันจะมีแบบหลายๆอย่างเข้ามาในแผนที่นี้นะครับ
ขอลูกเต๋า ตาฉันแล้ว
เราทอยเลยครับ มาถึงเราก็ได้ double แล้ว โอ้โห
Double 4
เรียบร้อยนะครับ
ตาฉันแล้ว
ได้ตามใจสั่งเลยครับ เรียกได้ว่าลูกเต๋าเม็ดนี้นะครับได้ตามใจสั่งเลย
9
เราสามารถควบคุมลูกเต๋าได้จริงๆ อย่างที่ มันมีไว้เขียนบอกนะฮะ ว้าย
8
ว้าย ว้าย นี่นะฮะ โอกาสได้การ์ดทองนะครับ
7
อ้าว ไม่ใช่
เสี่ยงดวง
โอเค แต่ก็ได้ดี ถือว่าดี สร้างอะไรฮะ เอาเลยครับ จัดไป ไว ไว น้อง ไว ไว โถ ไว
10
การด่านนี้ก็จะมีสิ่งที่ไม่เหมือน map อื่นๆก็คือ หลุมดำนะหลุมดำนี่ก็ คือสมมติว่าคุณน่ะมีบ้านแบบ ราคาแบบ หลายสิบ M อ่ะสร้างไว้อยู่แล้วใช่ปะ แบบ landmark ไว้อย่างดีเลยอะวางหลุมดำไว้ได้สมมุติว่าเนี่ยอย่างสมมุติว่าเขามาตกที่ไหนที่เดี๋ยวดวงจันทร์อ่ะเนี่ยเห็นดวงจันทร์ใช่ไหมนี่ดวงจันทร์นี้ใช่ปะคุณวางหลุมดำไว้ตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ วางหลุมขาวไว้ตรงเนี้ย IO อย่างเงี้ยนะ มันก็จะแบบไอ้นี่เลยเว้ย เดินมาตกหลุมดำตรงนี้ใช่ป่ะแม่งว้าไปตก IO อ่ะคือเรียกได้ว่า ลงตรงนี้ก็จริงแต่แบบคุณจะว้าไปเสียตังค์ตรงนู้นทันทีอ่ะคือจะไร้ค่าในการเดินไปเลย มันก็เป็น เทคนิคใน map ของ map อวกาศนะ ตรงนี้ปกติมันจะเป็นเครื่องบินใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นด่านอวกาศเนี่ยก็จะเป็นแบบ ยาน นะเป็นยานอ้าวหลงทางในอวกาศเดินไปแอน จุดจุดจุดแอนโดเมดานะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูอีกด่านหนึ่งนะครับ
มาเลยมาเลย
เฮ้ยซื้อตั๋ว first class ก่อนนี่นะครับแล้วเราก็จะมาดูอีก map หนึ่งนะครับเป็น map ใหม่เหมือนกันนะมี map อวกาศกับ map แผนที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับจากปกติเนี่ยเราจะเล่นแผนที่โลกใช่ปะ อันนี้เราก็มีแผนที่ประเทศไทยนะฮะเป็นแบบแผนที่ประเทศไทยมีอะไรแปลกใหม่เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะเดี๋ยวผมสร้างห้องก่อนนะฮะ เอาตามเคยครับตบไก่อีกแล้วนะฮะ คนแรกอ่ะแค่เลือกการก็คนแรกแล้วบ้าบอ นี่เห็นบ้านเล็บอินซี มาถึงดูเพิ่มเงินให้ผมเลย 1.9M นะครับโอ้โห มากมายเลยทีเดียวนะฮะแบบนี้มีอะไรแปลกอะครับ สิ่งจุดสำคัญเลยนะฮะตรงนี้นะฮะนี่ฮะ รูเล็ตนะฮะรูเล็ตโอ้โหชื่อแม่งจุดๆรูเล็ตแห่งโชคชะตานะครับ เดี๋ยวผมเดินให้ดูดีกว่าว่ารูเล็ตแห่งโชคชะตาเนี่ยมันมีอะไรแปลกใหม่นะรูเล็ตแห่งโชคชะตานะครับ นี่ ปิง มันก็เหมือนเป็นการเป็นสล็อตไม่ได้เสียตังค์นะแล้วแต่นะครับ ว่าอันนี้ผมได้ double ใช่ปะมันทอยได้ double เรากดปุ๊บ ว่าใครจะได้ double บ้างนะฮะ ที่หนึ่งโดนนะครับก็จะบอกก็คือผมนั่นเองก็คือมันแน่นอนอยู่แล้วว่าที่หนึ่งต้องโดนใช่ปะเนี่ยการทอยหนึ่งครั้งใช่ไหมดู ปั๊บเนี่ยทอยแค่เนี่ยห้าแม่งไปโน่นเลยครับก็คือจะคูณ2ไป5ก็จะเป็น10เดินไป19ก็คือนั่นเข้าคุกจุดๆ อันนี้นะครับก็จะมาที่รูเล็ตอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูเล็ตแห่งโชคชะตานะครับ เห็นไหมได้เที่ยวรถไฟแต่ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะได้ไปที่การเที่ยวรถไฟเลยทันทีถูกปะ มันก็ต้องมาเสี่ยงกันอีกทีนึงนะครับว่าใครจะได้นะครับโดนทุกคนนะครับนี่เลยดูนะครับ ฟึบปึ๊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 บไอเราก็สามารถเลือกได้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปที่รูเล็ตอีกรอบนึงนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองสนุกสนุกกับตรงไอ้รูเล็ตเนี่ยนะครับ double นะครับ ว่าใครโดนบ้างนะครับ โดนทุกคนนะก็คือจะได้ double ในเดี๋ยวให้ไก่ไปที่รูเล็ตอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ไก่เลือกไปที่รูเล็ตนะ
โดนทุกคน ตาฉันแล้ว 11
โอ้โหดูฮะ11แต่มันก็บวกเข้าไปเป็น22นะครับ
มาร์ค
นี่ได้รูเล็ตอีกแล้วนะครับ
3 สล็อต
มีอะไรเริ่มต้นใหม่นะครับก็คือไปที่จุดเริ่มต้นกันใครโดนบ้างนะครับต้องเสี่ยงโชคกันนะ อันนี้ที่1โดนนะครับแหม
ที่หนึ่งโดน ตาฉันแล้ว
จะบ้าเหรอ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห โชคดีจริงๆ
5
คือโอกาสที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยโชคดีแล้วก็โชคร้ายมันก็มีอยู่ในทางเดียวกันเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค 7
มันเป็นโอกาสเป็นไปได้ทั้งคู่เลยนะครับ ไก่ยอมเลยก็ได้ไก่ล้มละลายไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็คือเสน่ห์ในแพทใหม่นะครับในของเกมเศรษฐีนะครับที่เขาเอาเข้ามานะว่าตอนนี้มีอะไรอะไรยังไงบ้างนะฮะ อย่างที่ได้เล่นไปนะครับยังไงลองแล้วก็การ์ด S นี้ก็ไปลองเติมตังค์แล้วก็มา กดซื้อกันนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับ ในกับ สัปดาห์หน้านะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ